ด้วยฝีมือการทอผ้าที่ปราณีตมีลวดลายที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของผ้าทอบ้านหนองบัวน้อย ตำบลโศกนกเต็น อำเภอพล จังหวัดขอนแก่น ทำให้เป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวาง จนได้พัฒนาต่อยอดคิดลวดลายใหม่ คือลายแคนแก่นคูณ โดยภายในหนึ่งผืนจะมีลายมงคลประกอบไปด้วย 7 ลาย ซึ่งปัจจุบันกลายเป็นลายผ้าประจำจังหวัดขอนแก่นไปแล้วล่ะค่ะ
ลายแรกก็คือลายดอกคูณซึ่งเป็นดอกไม้ประจำจังหวัดขอนแก่น ค่ะแล้วก็ขันหมักเบงหรือว่าขันบายศรีซึ่งสื่อถึงประเพณีผูกเสี่ยวของชาวขอนแก่น และที่3ก็คือแคน ที่หมายถึง สัญลักษณ์ของจังหวัดขอนแก่นที่มีความสนุกสนาน ลายขอ ขอหมายถึงความอุดมสมบูรณ์ค่ะแล้วก็กงเจ็ดหมายถึงอาณาบริเวณของจังหวัดขอนแก่น ลายบักจับ ความจับจิตจับใจของ แขกผู้มาเยือนจังหวัดขอนแก่น ที่สุดลายที่7ก็คือลายโคมห้าซึ่งหมายถึงการ สืบทอดวัฒนธรรมประเพณีจากรุ่นสู่รุ่นค่ะนี่คือ7ลายมงคลในลาย แคนแก่นคูณซึ่งเป็นลายประจำจังหวัดขอนแก่น
กลุ่มวิสาหกิจชุมชนทอผ้าไหมบ้านหนองบัวน้อยยังผลิตผ้าไหมแบบดั้งเดิมและครบวงจร ตั้งแต่การปลูกหม่อนเลี้ยงไหมเอง จนถึงขั้นตอนการสาวไหมออกมาเป็นเส้นค่ะ คุณผู้ชมคะกว่าจะได้ผ้าไหมลายแคนแก่นคูณไม่ใช่เรื่องง่ายเลยล่ะค่ะ เพราะว่าจะต้องมีกระบวนการหลากหลายขั้นตอนด้วยกันค่ะ อย่างเช่นนี้เลยค่ะ ขั้นตอนแรกนั่นก็คือการปลูกหม่อนเลี้ยงไหมค่ะ
ตอนนี้คือตัวไหมของเราอยู่วัย4จะขึ้นวัย5เราไม่ต้องกำหนดว่าจะวางยังไงคือมันกินได้หมดแล้วเราจะทำแบบเนี้ยเนี่ยได้เลย ค่ะวางได้เลยค่ะ
ทางกลุ่มทอทั้งผ้าซิ่นและผ้าพันคอ ซึ่งผ่านการทอมืออย่างพิถีพิถัน เน้นคุณภาพ ซึ่งใส่ใจตั้งแต่การเตรียมเส้นไหมทอ มัด ย้อมให้เกิดลวดลาย จนขึ้นกี่และทอออกมาเป็นผืนผ้าค่ะ นอกจากผ้าไหมมัดหมี่ลายแคนแก่นคูณแล้วยังมีลายผ้าที่เป็นเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรมที่โดดเด่นอีกอย่างหนึ่งคือ การทำลายผ้าฮิต12 หรือมีความหมายว่า 12 บุญประเพณีของอีสาน โดยแต่ละเดือนจะมีลายผ้าซิ่นที่แตกต่างกันสำหรับสวมใส่ออกงานพบปะพูดคุยกันค่ะ
เริ่มจากเดือนอ้ายจนถึงเดือน12ค่ะทั้งหมดจะมีลายเดือนอ้ายก็คือสื่อด้วยลายข้าวหลามตัด เดือนยี่บุญคูณลานสื่อด้วยลายขันหมักเบงน้อย บุญข้าวจี่เดือน3ลายนกกระยางขาว บุญพเวทเดือน4ลายขันหมักเบงใหญ่
ปัจจุบันกลุ่มวิสาหกิจชุมชนทอผ้าไหมบ้านหนองบัวน้อยมีสมาชิกกลุ่มทั้งหมด 92 คน สามารถสร้างรายได้ให้กับชาวบ้านไม่ต่ำกว่า 10,000 บาทต่อเดือนสำหรับราคาขายผ้าไหมเริ่มตั้งแต่ 1,800 ถึง 3,500 บาท ขึ้นอยู่กับลวดลายและสีของผ้าค่ะ กลุ่มวิสาหกิจชุมชนทอผ้าไหมบ้านหนองบัวน้อยถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างของชาวบ้านที่ไม่ทอดทิ้งรากเหง้าและภูมิปัญญาท้องถิ่น พวกเขามองว่าแม้การทอผ้าจะสร้างรายได้ไม่มากนัก แต่ก็ยังดีกว่าการทิ้งบ้านออกไปดิ้นรน เพราะการทอผ้าทำให้ได้อยู่กับครอบครัว สร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชน และได้บอกเล่าเรื่องราวท้องถิ่นผ่านผืนผ้าที่สองมือตั้งใจทอออกมาค่ะ